ก็ได้คุยกัน ซึ่งการพูดคุยก็เป็นไปด้วยบรรยากาศที่ดีนะครับ ทางท่านประธานาธิบดีทรัมป์ ของสหรัฐอเมริกาท่านก็ มีความเป็นห่วงในสถานการณ์ แล้วก็อยากจะ ให้ทุกอย่างเนี่ยมันได้ กลับไปยังจุดที่มันเคยเป็นอยู่ก็คือกลับไปที่ไอ้ตัว ปฏิญญาร่วม Joint Declaration ที่เราเซ็น ที่มาเลเซีย ซึ่งทางผมก็ได้ยืนยันกับท่านประธานาธิบดี สหรัฐไปว่า ประเทศไทยเราเนี่ย ปฏิบัติตามเงื่อนไขที่อยู่ใน Joint Declaration นั้นมาตลอดนะครับ ไม่เคยที่จะ ออกนอกเงื่อนไขเลยแม้แต่น้อย แต่ว่าทางฝ่ายกัมพูชานะ เป็นผู้ที่ละเมิด นะครับ เมื่อมีการละเมิดแล้ว ถ้าเป็นการละเมิดด้วยการปฏิบัติ เช่นดีเลย์ไม่ถอย กำลังออกไป ไม่มีการทำให้เกิดการสูญเสียชีวิต เรา ก็จะต้อง มา พูดคุยกันให้เขาปฏิบัติ แต่ว่าถ้ามีการละเมิดโดยที่ทำให้ ฝ่ายไทยเกิดการสูญเสีย อวัยวะชีวิตทรัพย์สิน แบบนี้ ประเทศไทยก็มีความจำเป็นที่จะต้อง ตอบโต้ นะครับ ในสิ่งที่ เราต้อง ป้องกัน อธิปไตยของเรา ป้องกันดินแดนของเรา ป้องกันทรัพย์สินของคนไทย และสุดท้ายก็คือที่เราจะต้องป้องกัน ต้องดำเนินการอย่างสูงสุดก็คือ ต้องป้องกันชีวิตของประชาชน นี่คือเหตุ ที่ผมต้องอธิบายท่านประธานาธิบดีทรัมป์ไม่งั้น ท่านก็จะไปเข้าใจว่า เราเนี่ยเป็นฝ่าย จู่โจมเป็นฝ่าย รุกราน ประเทศกัมพูชา ซึ่งไม่ใช่เลย เราตอบโต้ แต่เราเวลาตอบโต้ในบางครั้ง ก็ต้องทำให้เขาได้ยินทำให้เขาเห็นว่า อย่ามาทำอย่างนี้กับเรา เราไม่ใช่ประเทศที่คุณอยากจะทำอะไรคุณก็มาทำได้ นะครับ ท่านก็บอกท่านเข้าใจ แล้วก็ ถ้ามีเรื่องแบบนี้ นะขอให้ทางท่านรัฐมนตรีต่างประเทศเสียศักดิ์ ต่อสายตรงถึงรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐได้ตลอดเวลามิสเตอร์รูบิโอนะครับ ผมก็บอกท่านไปว่าเรียนท่านไปว่าขอให้ไปบอก เพื่อนเราดีกว่า ว่า อย่าบอกว่าหยุดยิงเฉยๆต้องออกมาบอกให้โลกรู้ ว่าเอาละกัมพูชาจะหยุดยิงกัมพูชาจะถอนกำลังออกไปกัมพูชาจะเก็บกู้วัตถุระเบิดที่วางเอาไว้ นะครับออกไปให้หมด แล้ว ทำให้เห็นถ้าทำให้เห็นประเทศไทยก็ เราไม่เคยเข้าไป อยู่เฉยๆเราไม่เคยเข้าไปอยากจะไปได้อะไรของเขาอยู่แล้วไม่มีครับ แต่เขาต้องหยุดทุกอย่างก่อน นี่เป็นสิ่งที่ทางฝ่ายทางกองทัพได้รายงานผมมาตลอดว่ามันจะถึงจุดนี้เมื่อวันที่เราเก็บกู้วัตถุระเบิดภายใต้ ไอ้ปฏิญญา Joint Declaration เนี่ยไปถึงจุดหนึ่งเราจะไปถึงจุดที่จะเจอเยอะมากแล้วเขาจะไม่ยอมให้เราเข้าไป ก็เราก็เก็บมา 2-3 อาทิตย์ผู้สื่อข่าวก็เห็นใช่ไหม มีAOT ASEAN Observation Team ซึ่งเป็นสักขีพยาน นะครับ ของนานาชาตินะครับจากอาเซียนเข้ามาร่วมกับเราแล้วก็วัตถุระเบิดที่ เราไปเก็บกู้มาหรือตัวกับระเบิดที่ ทำให้ น้องๆทหารของเราต้องบาดเจ็บเสียชีวิตไปเนี่ย ก็ได้รับการยืนยันจาก Observation Team ยืนยันเป็นลายลักษณ์อักษรว่า เป็นระเบิดใหม่เพิ่งวางมันก็มีความชัดเจนในตัวของมันอยู่แล้วว่า ฝ่ายกัมพูชาเป็นฝ่ายที่ ละเมิดสัญญาเพราะฉะนั้นคนที่ละเมิดสัญญาต้องแก้ไขครับไม่ใช่คนที่ถูกกระทำมาแก้ไข มันหลักสากลหลักที่ ทุกคนต้องเข้าใจถึงแม้ว่าพื้นที่นั้นเป็นของเขาแต่ภายใต้ Joint Declaration เนี่ย เขาเขียนว่า Thailand เนี่ย กับกัมพูชาต้องร่วมกัน conduct ก็คือปฏิบัติการ demining humanitarian demining มันมีคำว่า humanitarian demining ไม่ใช่ demining เฉยๆก็คือ การกู้ ทุ่นระเบิดที่มันเป็นอันตราย มันไม่ใช่บอกอันนี้ของกัมพูชาไม่กู้ไม่งั้นเขาก็ไม่ใช้ humanitarian กู้ด้วยหลักมนุษยธรรมมันไม่มีใครอยากรบไม่มีใครอยากเห็นคนเสียชีวิตไม่ว่าเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติ นะครับแต่ว่า อธิปไตย นะครับ ดินแดนของไทย ประชาชนคนไทยถ้าผมเป็นนายกอยู่ จะมาถูกกลั่นแกล้งจะมาถูกละเมิด จะมาถูกลอบยิง เพราะ ฝ่าย ผู้บริหารประเทศ มีความขัดแย้งกันประชาชนตรงนั้นไม่ได้รู้เรื่องอะไรเพราะผมก็ยอมไม่ได้เหมือนกันผมก็บอกท่านว่าท่านบอกท่านจะ chopping off chop ที่แปลว่า chop อะ ตัดออกอะ ท่านก็ยังให้สัญญาอยู่ท่านบอกรับรองจะให้ประเทศไทยได้ดีกว่าประเทศอื่น
ลืมสั่งไปไง
ท่านบอกว่าวันนั้นลืมสั่งไปงานท่านเยอะ เราก็ทำ หน้าที่ของเรา ถึงเวลาเมื่อทางท่านสุปจีไปเจรจา Conversation นี้ สิ่งที่เราได้พูดนี้ dialogue ที่ได้ผู้นำทั้งสองประเทศได้พูดไว้ก็จะต้องถูกยกขึ้นมานะครับท่านไม่ลืมแน่นอนเที่ยวนี้เพราะว่ามันเป็นการพูดกันครั้งที่สองแล้ว
พอบอกได้ไหมครับว่า
ก็เป็นแนวโน้มที่ท่านเป็นคนถามขึ้นมาเอง by the way how the trade goes how the trade talk go ใช่ไหมผมก็บอกยังไม่ไปไหนเลยแต่ว่าก็รอท่านประธานาธิบดีลดภาษีให้เพิ่มมากขึ้นอยู่ท่านก็โอ้โทษทีใช่ใช่จำได้แล้วก็ลืมไปยุ่งมากเลยเดี๋ยวจะดำเนินการนะแล้วท่านก็ไม่ได้มากดดันท่านก็ไม่ได้มีท่าทีที่ว่าจะเอามาผูกกัน ความขัดแย้งมันเป็นเรื่องของสองประเทศสิ่งที่ประเทศเพื่อนบ้านสิ่งที่ท่านประธานาธิบดีสหรัฐก็ดีท่านนายกรัฐมนตรีมาเลเซียก็ดีท่านก็ต้องการให้ไม่มีการสูญเสียชีวิตนะครับซึ่งก็เห็นตรงกับก็เป็นจุดเดียวกับพวกเรานี่แหละครับไม่มีใครอยากเห็นการสูญเสียชีวิตแต่สิ่งที่ยืนยันได้เลยคือทุกอย่างเป็นไปภายใต้กฎหมายไทยกฎหมายสากลนะครับไม่มีการละเมิดจากฝ่ายไทยแน่นอนสิ่งที่ประเทศไทยสามารถพูดกับผู้นำทุกประเทศได้ยืนยันกับผู้นำทุกประเทศได้เพราะว่าประเทศไทยเราไม่เคยละเมิดสัญญาที่เราไปลงไว้แล้วก็ไม่เคยรุกรานดินแดนของเพื่อนบ้าน